เข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะใน Whats Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเธอโด่งดังในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กในช่วงที่ผ่านมามากเลยนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นสาวสวย ซึ่งตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จจากการสร้างธุรกิจของตนเองนะคะ จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้าน แต่คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าแท้จริงแล้วเนี่ยชีวิตเธอที่ผ่านมาเนี่ยต้องประสบปัญหาแล้วก็อุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยเป็นถึงพนักงานล้างห้องน้ำเลย อะไรที่ทำให้เธอมีวันนี้ อะไรที่ทำให้เธอผลักดันมาจนถึงวันนี้ได้นะคะ วันนี้มาพูดคุยกับเธอเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณภัทร์ภัสสรธนาเสกหิรันนะคะหรือว่าคุณคะน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคะน้า
ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยว่า
สวยด้วยเนอะค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้คณะทำอะไรทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อตอนนี้ทำสินค้าแล้วก็ขายเป็นเครื่องสำอางอะค่ะเป็นครีมบำรุง
ค่ะ
ค่ะ
ผิวจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อืมค่ะ
เอาเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเลยเนาะโอ้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โหแล้วคุณคะน้าทำธุรกิจนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ แล้วใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะมาถึงวันนี้
อือฮึ
เออเริ่มทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงยังเรียนปริญญาตรีอยู่เลยค่ะตั้งแต่เรียนมาแล้วเราเป็นความชอบค้าขายด้วย
อืม ค่ะ อืม
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าประสบการณ์ทุกอย่างเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยทำให้เราเนี่ยค่อยๆเพิ่มทักษะแล้วก็ทำให้เรา
ค่ะ
มีโอกาสเอาของเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับproduct พวกความสวยความงามนี่กี่ปีแล้วนะคะ
อ๋อเริ่มทำตั้งแต่ช่วง เริ่มขายตอนแรกเริ่มขายสบู่ก่อนตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเรียนจบใหม่ๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับด้านความงามแต่ตอนแรกยังไม่มีทุนมากก็เริ่มขายสบู่ก่อนแล้วก็
อืม ขายสบู่นี่คือเราทำสบู่
ขาย สบู่ อ๋อเรารับ
หรือเรารับสบู่
มาขาย
อ๋อ
รับมาขาย
ค่ะ
ค่ะพอดีว่าไปเจอสบู่ที่สวนลุมไนท์แล้ว
อืม
อืม
กลิ่นหอมมากแล้วเห็นคนเกาหลีฮ่องกงเนี่ย เขาก็ไปรุ
อืม
มสบู่นี้เราก็เลยตามกลิ่นนั้นไปใช่ค่ะเราก็เลยถามว่า
ไปรุมบ้าง
ไปเอามาจากไหน
รับ ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
รับผลิตให้เราไหมพอดีอยากจะลองทำส่งต่างประเทศโดยการใช้ช่องทางของ
อืม
eBay อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะอืม
แต่ว่ายังไม่ทันได้ขายต่างประเทศเลยก็คือแบบขายดีมากที่เราขายเองในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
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 อยากฟังเรื่องราวตั้งแต่ตอนเริ่มสู้ชีวิตอะค่ะว่าอะไรที่ทำให้เราต้องกัดฟันสู้ชีวิตจนประสบความสำเร็จคะ
ค่ะคือที่บ้านเนี่ยมีหนี้สินจากการที่รับค้ำประกันให้กับคนอื่น
อืม ค่ะ
แล้วพอเราเริ่มรู้ว่าที่บ้านเนี่ยค่ะมีปัญหา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ช่วยเขาต่อสู้วิกฤตในสมัยนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะอืม
พอเป็นหนี้สินใช่ไหมคะเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีว่าคุณพ่อคุณแม่เครียดมากเพราะว่าคนที่ให้ค้ำเนี่ยเป็นคนใกล้ตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยเริ่มจากการมองหา มองหาว่าเราจะช่วยทำอะไรได้บ้างที่พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยเริ่มแบบเก็บขยะกระป๋องโค้กแคนนะคะเริ่มเอามาเก็บแล้วก็
อืม เริ่มเก็บขยะ
ใช่ค่ะ
ก่อน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ทำไม ค่ะ
มต้นค่ะ
มต้น
มต้น
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มต้นก็เริ่ม
ค่ะ
พอดีว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนเราก็เลยได้โอกาสเนี่ยในการใช้เวลาในการเดินกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเก็บตามทางเก็บไปเก็บมาแล้ว
อืมตอนนั้นขายได้เท่าไรอะคะ
อ๋อคือเงินไม่ได้เยอะค่ะเพราะกระป๋องเนี่ยมันเบา
อืม อืม
ค่ะ
แล้วพวกหนังสือเอกสารที่คนไม่ใช้แล้วข้างทางเราก็เก็บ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 มา
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะเรารู้สึกเพลินแล้วก็สนุกดีเก็บเก็บเก็บ
อืม
เก็บได้เยอะๆๆแล้วก็ขายได้มันก็เห็นมูลค่าของเงิน
เรารู้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ใช่ใช่
แล้วก็เอาเงินมาให้คุณแม่ค่ะ
อืม
ค่ะทีนี้พอเราเริ่มเก็บเก็บเก็บจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้เงินเนี่ยมันได้มากขึ้น
ค่ะ
อืม
นอกจากการเก็บขยะแต่ว่าเราจะต้องเป็นของที่แบบคนอื่นเหลือใช้แล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไปเอาเศษผ้าพวกร้านที่เขาเลิ
อือฮึ
กใช้ผ้านั้นละแล้วก็เอามาผูกเป็นริบบิ้น แล้วก็ส่งขายต
อืม
อืม
ามร้านที่อยู่ในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นร้านผลไม้ร้านขายพวกของชำจัดกระเช้าอะค่ะแล้วก็เอาออเดอร์ไป
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
เสนอเขาทำเป็นตัวอย่างอันเดียว
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็
เขาสนใจ
ชอบใช่เขาก็
ค่ะ
อืม
สนใจเพราะเขาต้องสั่งอยู่แล้วจากสำเพ็ง
อืม
ค่ะ
เราก็เลยไปเสนอ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยกลายเป็นเอามาทำแล้วทำให้มีรายได้เข้ามาที่บ้านนะคะ
ค่ะ
อืมก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอือฮึ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ว
ย้อนไปสมัยก่อนอีกนิดหนึ่งนอกเหนือจากเก็บขยะแล้วเนี่ยคุณคะน้าเนี่ย
ค่ะ
ยังล้างห้องน้ำ
ค่ะล้าง
อืม
ล้างจาน
จาน ค่ะ
ค่ะ
ไปรับจ้าง
ไหนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็คือที่โรงเรียนนะคะเขาจะมี โรงอาหาร ในช่วงเราเวลาที่เราพักกลางวันใช่ไหมคะ
อืม
เราจะมันจะเห็นความวุ่นวายจานจะไม่พอเราก็
ค่ะ
อืม
ไปเสนอตัว
อืม
ว่าหนูช่วยไหมคะ
อืม
เออ
แล้วเพราะว่าด้วยความที่ตัวเราเองก็ต้องรอทานข้าวด้วยเราก็เลยแบบรับล้างจานตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เขาให้ทำอะไรก็ทำคือนอกจากการจะช่วยทำให้เวลาคนอื่นมันเร็วขึ้นตัวเราเองก็จะได้ฝึกตัวเองด้วยค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกชอบแล้วเราได้เงินด้วย
อืม ค่ะ อืม
อืม
วันหนึ่งเขาก็ให้วันหนึ่งวันละ200
โอ้โฮ
อืม
จริงๆค่ะเพราะว่าเขาเอ็นดูแล้วเขาเห็นว่าเราอ่ะขยันจังเลยคือ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเขาก็ให้ด้วยความเอ็นดูอะค่ะอยู่ที่โรงเรียนสาร
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คามพิษค่ะ
หาเงินลำบากขนาดนี้เนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนคะ
อืม
คือด้วยความที่เราเป็นคนสนุกอะค่ะกับการทำกิจกรรมต่างๆ
อืม
ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยเคยดูรายการทีวีอันหนึ่งที่แบบว่าเนี่ย
ค่ะ อืม
ทำได้ดีทำได้ไวถ้าทำได้เนี่ยก็จะได้แจ็คพอตเราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเอามาทำกับชีวิตตัวเองนะถ้าเราทำได้เร็วเนี่ยชีวิตมัน
อืม อืม
ค่ะ
ต้องดีแน่ๆเลยเราก็
เออ
อืม
เลยเริ่มทำอะไรให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ก่อนจากเป็นคนเดินช้าเชื่องช้า
ค่ะ อืม
พอเราเริ่มหัดแบบเรา
ค่ะ
ลองถ้าสมมติว่าเก็บจานเนี่ย
ค่ะ
50ใบเนี่ยได้ภายในกี่นาที
อืม
เราจะให้อะไรกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
ก็คือเป็นคนคิดไวทำไวแล้วก็คิดก่อนแล้วที่
ใช่ค่ะ
ขยันด้วย
สำคัญเนี่ยไม่ย่อท้อต่อทุกงานเลยนี่ทางที่ประสบความสำเร็จ
ไม่ย่อท้อ แล้วก็ไม่อายด้วย
ใช่
ค่ะ
<laughs> เราไม่ต้องอายค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วค่ะ
จริงๆ คนที่มีความสุขกับการอยู่บนโลกนี้คือคนที่ยิ้มแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เขาได้
อืม
อือฮึ
ทำไม่ว่าจะเป็นงานทุกอย่าง
อืม ค่ะ
มีความสำคัญหมดแล้วงานแต่ละงานนะคะก็มีความภาคภูมิใจของเขาเองเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่สังคมต้องอยู่ร่วมกันถ้าไม่มีใครทำหน้าที่นี้มันก็คง จะขาดอะไรไปบางอย่างค่ะ
อืม
ทุกๆหน้าที่สำคัญหมดอย่างที่คุณคะน้าเคยคุยกับเราก่อนเข้ารายการนะคะเรื่องเกี่ยวกับคำสอนของคุณพ่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณคะน้าสอนไว้ยังไงบ้างคะ
คุณพ่อบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องอายแล้วเราก็ให้พยายามสู้ไม่ว่าเราจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ความสามารถเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ที่ตัวเราความสามารถมันมาจากการกระทำที่เราทำได้
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นเราก็จะสามารถพิชิตอุปสรรคต่างๆได้
เนาะอืมแล้วก็ปลดหนี้ได้ด้วย
ค่ะ
ใช
ใช่
ใช่ก็
่
ใช่
เหมือน
ค่ะ
ค่ะ
พอปลดหนี้ได้ด้วยก็เริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม
เห็นได้ยินว่าคุณคะน้าเนี่ยหาเศษผ้ามาแล้วก็ทำเป็นเล็บริบบิ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
อะฮะ
ค่ะ
ตอน
ยังไงคะ
ค่ะตอนนั้นเนี่ยเราตัดผ้ายาวๆแล้วก็เอามาผูกแต่ว่าด้วยความที่ออเดอร์เยอะเราสั่งแล้วเราเริ่มจะทำไม่ทันเราก็เลยหา ริบบิ้นที่เขาโละการใช้แบบว่าลายที่
ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ใช้แล้วโละสต็อกอะค่ะ
อะฮะ ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เอามาพับเป็นริบบิ้นแล้วก็ทำส่งตามร้าน
ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะ
ก็ยังสร้างรายได้
ให้คุณคะน้าลอง
แล้วก็
ค่ะ
ได้เงินมากขึ้นด้วยแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ทำกี่คนคะที่บ้าน
โอ้ทำสองคนกับคุณแม่ค่ะ
อ๋อทำสอง
อืม
ค่ะ
คนกับคุณแม่น่ารักเนอะ
น่ารักเนอะช่วยกันทำให้คุณ
<laughs> ใช่
ใช่
คะน้า
ค่ะ
อะให้คุณคณะทำโชว์ดีกว่า
ผูกริบบิ้นโชว์นิดนึงค่ะ
ค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมเอาไปเป็นตัวอย่างแล้วก็สามารถ
ค่ะ
ทำเป็นอาชีพเสริมได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เป็นคนมี
ถ้า
วิสัยทัศน์ด้วยนะก็คือแบบจริงๆเราเห็นเป็นเรื่อง
ศิลปะอา <chuckles>
ค่ะ
ปกติอยู่ในบ้านเนี่ยแหละแต่คุณคะน้าเอามาทำเป็นธุรกิจได้เก่งจริงๆ
อะฮะ ใช่ อือฮึ และสวยด้วยแต่ต้องดู
ค่ะ
นะคะคือมันจะมีหลายลายค่ะอันนี้ถ้าเราใช้ริบบิ้นซ้อนกัน2อันหรือว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าใครจะใช้เป็นเศษผ้าหรือว่าเป็นเศ
อืม
ษเชือกฟางเนี่ยก็สวยไปอีกแบบ
ค่ะ ค่ะ
ก็อืมค่ะ
หนึ่ง ใช่ค่ะมันเป็นงานที่เราต้อง
ครีเอตนิดหนึ่ง
ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคุณคะน้าทำได้กี่ริบบิ้นคะ
อืมเร็วมากเลยค่ะริบบิ้นเนี่ยเราใช้เวลาทำแป๊บเดียวคือ
<laughs> อืม
ค่ะ
นาทีหนึ่งก็ได้ประมาณ1นาทีเนี่ยได้ประมาณ2อันนะคะ
ค่ะอืม้
โอ
แล้วเวลาเขาให้เงินเราเขาให้ยังไงคะต่ออันน่ะหรือเป็นคิ
ค่ะ อ๋อเรานับเป็นอันค่ะ
นับเป็นอันใช่
ค่ะ
ใช่
ไหม
นับเป็นอัน
ค่ะ ถ้าอันใหญ่เราส่งประมาณอันละ15-30 บาท
โอ้โฮ
แต่ว่าถ้าพี่ลูกหมีไปเจอที่ตามห้างอะค่ะ
อืม
ค่ะ
พวกร้าน
อืม
ขึ้นห้างปุ๊บ
ใช่มันก็จะแพงมันก็จะ 50
พี่น้าปุ๊บเป็นร้อยเลย
โอ้
60เป็นร้อยใช่
อ่ะ
โฮ
ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เราเพิ่งรู้เนาะว่ามัน
มันมาจากเองค่ะ
มันจริง
วันหลังเราทำเองไหม
เราฝึกทำเองไหม
<chuckles>
ค่ะ
แต่ว่าทราบมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่คุณคะน้าเนี่ยทำงานมาเรื่อยๆแล้วด้วยความที่เป็น
อือฮึ
ค่ะ
คนที่เก่งหน้าตาสวยขยันนะดูดี
อือฮึ
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งมี แบบเสี่ยเนี่ยมาขอ
ค่ะ
แบบจะชวนไปทานข้าวชวนไปเดทด้วยใช่ไหมคะคุณคะน้า
ใช่ค่ะเขาก็มาเหมือนกับเสนอท่าทีว่าแบบเออ รับใช่อาจจะเลี้ยง
จะเลี้ยงดูเหรอคะ
เอออะไรแบบนี้
ดู ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะอ๋อได้แล้วหนึ่งอัน
ค่ะอันนี้ได้แล้วละ
อ่าอุ๊ยเร็วจริงๆ
อ่านี่แบบที่หนึ่งมีแบบอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ
แบบอื่น
อืม
อ่า
แล้วคุณคะน้าปฏิเส
อ่ะพูดต่อปฏิเสธยังไงอ่ะ
ธเขาไปยังไง
อ๋อ
เขาแบบจะมาเลี้ยงดูชีวิตเรา
คือ ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เป็นคนสวยมากด้วย
ค่ะ
อู้นี่สวยแล้วนะ <laughs> อ่าฮะ
น่ารักนะ
ค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าบางทีคือ ทุกอย่างอะค่ะที่คนเขาตัดสินใจทำแล้วอะเราก็ต้องให้เกียรติเขาใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าอาชีพนั้นมันไม่ดีหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเรา
อืม
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราสนุกกับการทำงานมากกว่าค่ะ
อืมค่ะ
การที่เขาให้มาเสนออย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับเราเราก็ปฏิเสธเลี่ยงไปแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
เนาะอือฮึ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะเราก็ทำงานหาเงินด้วยตัวเองได้อะเนาะ
ด้วยตัวเองดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หาเงินด้วยตัวเองมันภูมิใจกว่า
ค่ะ
อืม
ที่จะมีคนมาเลี้ยงดูเราแล้วก็เหมือนเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อาชีพที่คงไม่ค่อยน่าภูมิใจสำหรับผู้หญิงสักเท่าไหร่นะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราให้เขาเลี้ยงตั้งแต่แรกอะค่ะความสามารถเราก็จะไม่ได้ทำเราก็จะต้องให้คนเลี้ยงตลอดชีวิต
อืม ค่ะ
นาน
แล้วอย่างทุกวันนี้คุณคะน้าเนี่ยมีลูกจ้างมีพนักงานกี่คนนะคะเพราะว่า
อือฮึ
อ๋อ
เราทำของส่งเซเว่นเลยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนทั้งหมดที่ใช้ทำธุรกิจอะค่ะประมาณ60คนนะคะในการเตรียม
ค่ะ อื
อืม
ม
ของเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีหลายตัว
อืมมีอะไรมั้งคะ
อืม
สินค้ามีตัว แบรนด์ก็จะมีตัวเดอร์มาดิก
ค่ะ
ค่ะมีรุ่นสูตรกูต้าสูตรสิวสูตรฝ้า
อืม เป็นครีม
อืม
เป็นครีมค่ะเป็นครีมบำรุงผิวแล้วก็ตัววิตามินหน้าก็จะเป็นตัวบำรุงผิวหน้าค่ะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัว VN วิตามินหน้า
อืม
อืมเก่งเนาะคุยไปด้วยทำไปด้วยเพลินดูเพลินมาก
เก่งเนาะ ใช่ใช่แล้ว พี่ลูกหมีการเอา
ค่ะ
ค่ะ
เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือเขาต้องไปดูกระบวนการของเราแล้วก็ดูความสามารถในการผลิตรวมไปถึงคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
นะ
อือฮึคุณคะน้าเรียนจบอะไรมาคะ
อ๋อปริญญาตรีเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปริญญาโทเรียนวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง
อื
ด้านนี้โดยตรงนี่อีกแบบหนึ่ง
ม ค่ะ อานี่ได้อีกแบบหนึ่งแล้วด้วยโอ้โฮสวยด้วยนะคะฝีมือเลิศมาก
ค่ะ
ค่ะ
เลย
มันไม่เหมือนกันเหรอ
แล้ว
คนละแบบค่ะอันนี้จะพองขึ้นนะคะ
พี่ลูกหมีได้ยิน ว่าคุณคะน้าเนี่ยมีการ
อืม
เป็นวิทยากร
ค่ะ ใช่
สอนหนังสือตามมหาวิทยาลัยบ้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือไปสอนหนังสือก็คืออาจารย์เขาเห็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ ให้ ให้การ ให้สิ่งดีๆกับสังคมโดยการบอกเล่าประสบการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กต้องสู้ยังไงมีวิธีคิดยังไงอะค่ะ
ค่ะ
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 ทางมหาลัยก็เลยให้โอกาสให้เราเนี่ยได้ไปพูดคุยกับน้องๆ
ค่ะ
แล้วก็ไปบอกถึงวิธีการที่เราเริ่มหาเงินตั้งแต่เด็กเราไม่จำเป็นต้องเรียนจบแล้วแล้วก็
อืม อืม
หาเงิน แต่เราเริ่มทำตั้งแต่แรกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการรับพิมพ์รายงาน
ค่ะ
รับทำปกรายงาน หรือว่า
อืม
รับปริ้นมาจากที่บ้านมาให้เพื่อน
ค่ะ
มันหาเงินได้ตลอดทางเลยนะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบรอเรียนจบก่อนค่อยทำ
อืม ค่ะ
รอจบปริญญาตรีก่อนอะไร
อา
ใช่ใช่ค่ะ
แบบนี้
เราเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นได้เลยโดยที่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ทำที่บ้าน
เราก็สามารถทำได้เราหาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะอยากให้คุณคะน้าเนี่ยฝากอะไรถึงคนที่กำลังท้อแท้หรือว่าคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ คือบางทีเนี่ยเวลาที่เราท้อค่ะ เราหายใจเข้าลึกๆ แล้วเราก็ขอบคุณที่ทำให้เราได้มีโอกาสในการสู้
ค่ะอืม
อืม
คนเราจะท้อแล้วก็จะรู้สึกเหมือนล้มแล้วไม่ยอมลุกเองอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราลุกขึ้นมาได้เนี่ย เราก็ประสบความสำเร็จละ เราต้องเริ่มจากการให้กำลังใจตัวเองก่อนว่าเราอะทำได้
ค่ะ
เมื่อวานนี้เรายังผ่านมาได้เลยทำไมวันนี้เราจะผ่านไม่ได้
อืม
อืมอือฮึอา
ค่ะ ยังไง ก็เป็นอีกหนึ่งสาวแกร่งซึ่งประสบความสำเร็จแล้วเราก็ดูเป็นเหมือนตัวอย่างที่ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่เธอผ่านมาจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเธอขยันและไม่ย่อท้อเลย
ใช่ ต้อง ดีค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งของเธอด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องคะน้ามากๆนะคะที่
ค่ะ
นำเรื่องราวดีๆนะคะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อา
คุณคะน้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพี่ลูกหมีมีอะไรเอ่ย
เอาละค่ะ ค่ะ มีเคล็ดลับนะคะในการที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ขี้เกียจทำงานนะคะแล้วก็จะไม่เสียเวลากับการทำงานงานของเราก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ
อืม ต้องค่ะ